อ่าสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ อ่าวันนี้ผมมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับอ่าไม้แรกนะครับ ผมขอไปน้ำเงินก่อนนะครับ ถ้าน้ำเงินออกนะครับ ผมไปแดงเลยนะยัดไปแดงเลยนะครับ ไม้สลับนะอย่างนี้นะครับ ใครอยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะลูก้าเลยนะครับ lucaclub หนึ่งหกแปดเลยนะครับ คาสิโนอันดับหนึ่งนะครับคาสิโนออนไลน์อันดับหนึ่ง ฝากถอน auto เลยนะครับ อ่า ฝากจริงได้จริงนะครับ ถอนได้จริงด้วยนะครับ เว็บนี้นะ รวดเร็วทันใจด้วยนะครับอลองดูนะครับหน้าแปดโอ้โหเก้าหลังว่ะไปปอกเก้าว่ะไม้นี้สวยนะครับโอ้โหนึกว่าหน้าเอ็ดจะไม่จั่วอะไรซะมาซะแล้ว ถ้าอย่างนี้สลับแน่นอนครับถ้าอย่างนี้ไม้สลับแน่นอนครับ ตอนนี้ผมขอใส่ไปแดงบ้างนะครับอลองดูนะครับ ง่ายๆครับง่ายๆครับไม้สลับนะอย่าไปส่วนเขาไพ่นะครับ บาคาร่าโอกาสห้าสิบห้าสิบอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ท่านเดินเงินนะครับว่าอย่างไงนะ ลองดูนะครับไม้นี้นะไม่เสียหายนะครับใส่น้อยๆนะครับ คนที่ทุนต่ำค่อยๆเล่นนะครับอย่าไปเล่นเยอะนะครับ ค่อยๆปั้นนะครับลองดูนะครับไม้สองนะ ขอดูไม้สองนะครับ สกอร์มันให้มาสลับนะครับไม้สลับมานะหน้าเก้ายังไงโอ้โหเก้าสองดอกไม้นี้สวยงามนะปอกแปดนะโอ้โหลืมติดคู่นะ ถ้ามาอย่างนี้ผมสวนเลยนะผมสวนกระแสไปเลยนะครับ ผมขอไปแดงนะไม้นี้อย่างนี้นะครับผมขอไปแดงดีกว่านะ เขาไพ่ไม่ต้องดูตลอดนะไม่ต้องดูมากตลอดนะบางทีมันก็ไม่ออกก็มีนะครับ ผมขอสวนไปเลยนะครับสวนกระแสไปเลยนะครับ มันอยู่ที่วิธีการเดินเงินของคุณด้วยนะครับ ต้องลองดูนะใครอยากเล่นเว็บเดียวผมนะลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์สมัครให้นะครับ อ่าลูก้าหนึ่งหกแปดหนึ่ง lucaclub หนึ่งหกแปดนะครับอ่า ลองดูไม้นี้เปิดมาโอ้โหหน้าห้าโอ้โหไม้นี้บวกนะครับปอกเก้านะใครอยากเล่นนะครับลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีนะครับ